สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ยายตุ๋ยคนขอนแก่นในเคมบริดจ์ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศช่วงตอนกลางวันนะคะ คือเรื่องของเรื่องยายตุ๋ยจะพาไปชมบรรยากาศตอนกลางคืน ที่เขาจะมีการจุดพลุคืนนี้นะคะ และนี่ก็คือตรงสะพานที่เขาจะมีการปิดถนนนะคะคืนนี้ และถนนอีกหลายๆเส้นก็จะมีการปิดถนนเหมือนกันเพราะว่าคืนนี้จะมีคนเยอะมาก และนี่ก็คือตรงสะพานไม่ใช่น้อยๆนะคะ สะพานนี่ก็ยาวกว้างเหมือนกันนะคะ แต่ยายตุ๋ยจะให้ดูว่าคืนนี้คนจะเยอะมากแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
พี่น้องจ๋าตอนแรกยายตุ๋ยว่า จะมา ไลฟ์ให้ดูแต่ คงทำไม่ได้เพราะว่าสัญญาณไม่ดี ก็เลยจะ นี่เลยค่ะ ให้ชมบรรยากาศตอนที่ คนเขาเดินตามท้องถนนเนี่ยพี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยจะทำเป็นคลิปไปแล้วกันเนาะนู่น เขาจุดแล้วนะคะพี่น้องคะ ก็คือ นู่น เขาเริ่มแล้วเขาสตาร์ทแล้วนะคะพี่น้อง คน คนเขามาตั้งแต่หกโมงแล้วตอนนี้ยายตุ๋ยก็ออกบ้านเกือบทุ่มหนึ่งอ่ะพี่น้องจ๋า เขาจุดแล้วนะคะตอนนี้ คนเขาก็พาลูกพาหลานหอบลูกหอบหลานพี่น้อง เหมือนไปเที่ยวงานเลยเหมือนไปเที่ยวงานวัดบ้านเราเลย โหคงเข้าไปไม่ได้พี่น้องคนเยอะมาก เข้าไปในงานไม่ได้แน่นเลย เต็มถนนเลย ปีนี้ไม่มีกองไฟ ปีนี้ไม่มีกองไฟจริงๆพี่น้อง โอ้โหคนเยอะมาก
จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ คนที่อยู่บนสะพานก็จะพยายามทยอยลงไปข้างล่างนะคะ และจะไปเบียดกันอยู่ด้านใน คนที่อยู่ด้านในนี่ก็คืออาจจะมองไม่เห็นพลุนะคะ มองไม่สะดวก และหลายๆคนก็เลือกที่จะอยู่บนสะพาน และที่มองเห็นเป็นไฟอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นเอ่ออีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำซึ่งเป็นวิวที่ยายตุ๋ยพามาชมตอนกลางวันนะคะ เขาก็ดื่มเบียร์กันแล้วก็ยืนชมพลุที่กำลังจุดนะคะ ส่วนคนที่อยู่ข้างบนก็ยืนเบียดกันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ บางช่วงบางตอนยายตุ๋ยก็จะตัดเสียงออกไปนะคะ เพราะว่าจะมีเสียงเพลง กลัวผิดลิขสิทธิ์ YouTube เนาะ พยายามที่จะมุดเข้าไปถ่าย แต่ไปไม่ได้พี่น้อง เพราะว่าคนแน่น ยายตุ๋ยก็เลยยืนถ่ายเนี่ย ต้นไม้ก็บัง พลุก็มองไม่เห็นอะไรนะพี่น้อง ขอโทษด้วยค่ะ บริเวณที่มีการจุดพลุแถวนั้นแหละพี่น้อง คนจะแน่นมาก ก็คือสนามกว้างๆที่ยายตุ๋ยพามาชมตอนกลางวัน นั่นแหละคือเต็มหมดเลยค่ะพี่น้องคะ คนเยอะมาก เนี่ยยายตุ๋ยคิดว่าสงสัยจะมาหมดทั้งตำบลมาหมดทั้งจังหวัดเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ก็แค่เฉพาะตรงที่ยายตุ๋ยยืนอยู่นะคะ สำหรับทางที่ยายตุ๋ยเดินผ่านมาแต่อีกถนนอีกหลายๆเส้นยายตุ๋ยมองไปก็คือเห็นคนยืนออกันเต็มเหมือนกันพี่น้อง คนเยอะจริงๆ ก็แค่มาดูพลุแค่นั้นแหละพี่น้องจ๋า
ปีนี้จัดน้อยมากเลย จัดน้อยมากๆพี่น้องจ๋าไฟก็ไม่มี แต่คนมาเยอะคงคงคนคงจะแบบผิดหวังมากเลย ปีนี้ ประหยัดอะไรปานนั้นก็ไม่รู้พี่น้องจ๋า คนคนทยอยกลับแล้วนะคะ ตอนนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องรีบออกไปแล้วเพราะว่า เนี่ย คนด้านในออกมาแล้วตอนนี้คนยังรออยู่ไอ้ตรง เนี่ยคนยังรออยู่ตรง สะพานยังลงไม่ได้ก็มีพี่น้องจ๋า แล้วคนที่ยังมาไม่ถึงก็ยังมี เดี๋ยวยายตุ๋ยต้องขึ้นไปก่อนกับพี่น้อง พี่น้องดูตอนนี้คน
ก็ทยอยเดินกลับบ้านกันแล้วนะคะ แล้วก็คนที่มายังไม่ถึงก็มีเยอะ คือปีนี้ ทางรัฐบาล จัดน้อยมากเลยพี่น้อง กองไฟก็ไม่มี แล้วก็พลุก็จุดนิดเดียว หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกผิดหวัง เท่าที่ดูนะคะ จากเปรียบเทียบของปีที่แล้วยายตุ๋ยคิดว่าปีนี้คนน่าจะเยอะกว่า เพราะว่าข้างในนี้ก็คือแน่นเลย แล้วก็ตรงสะพานที่ยายตุ๋ยยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือยายตุ๋ยลงไปไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือออกันอยู่ตรงสะพาน คนจะแน่นมากเลย และคนที่ ตั้งใจมาในคืนนี้ก็เพื่อจะมาดูพลุ กับดูกองไฟ ก็แค่นั้นเลยค่ะ ก็คือทุกปีเขาจะจัดอย่างนี้เนาะ หลังจากเขาจุดพลุเสร็จทุกคนก็กลับบ้านกัน และยายตุ๋ยก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ